โปรแกรมจิต ตั้งจิตเปิดรับอิสรภาพทางการเงิน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ผ่อนคลายจิตใจ ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน ปล่อยให้ร่างกายตัวเอง เบาสบาย และโฟกัสไปที่ ลมหายใจ รวมไปถึง จดจ่อกับสิ่งที่คุณพูด ปล่อยให้จิตใต้สำนึกทำงาน รับใช้คุณ ไปสู่ความมั่งคั่ง ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับโชคลาภทุกวัน ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทาง ฉันเปิดรับเงินทุกสกุล ฉันเปิดรับเงินจากทุกทิศทาง ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันหาเงิน ใช้เงิน ออมเงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ความมั่งคั่งของฉันเติบโตอย่างรวดเร็ว ฉันโชคดีเรื่องการเงินที่สุด ฉันเปิดรับเงินจากทุกคน ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทาง เงินไหลเข้ามาจากทุกทิศทาง ฉันได้รับเงินง่ายดายทุกวัน มีโอกาสด้านการเงินเข้ามาทุกวัน ฉันตั้งจิตเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันหาเงิน ใช้เงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีศักยภาพเงินล้าน ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง ฉันร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ สำหรับฉัน การรับเงิน หาเงิน และสร้างเงินเป็นเรื่องง่ายมาก จักรวาลของฉันร่ำรวยเหลือเฟือที่สุด ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีรายได้ Passive Income ฉันได้รับเงินล้านมากมายทุกวัน ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันโชคดีเรื่องเงินเงินทองทอง มีโอกาสด้านการเงินสำหรับฉันทุกวัน มีโชคลาภด้านการเงินสำหรับฉันทุกวัน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีศักยภาพเงินล้าน ฉันดีพอและคู่ควรกับการมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันดีพอที่จะมีเงินล้านเข้าบัญชีทุกวัน ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันได้รับเงินทองง่ายดายทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน คนทั่วโลกนำเงินมาให้ฉันแล้ว เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับโชคลาภทุกวัน ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทาง ฉันเปิดรับเงินทุกสกุล ฉันเปิดรับเงินจากทุกทิศทาง ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันหาเงิน ใช้เงิน ออมเงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ความมั่งคั่งของฉันเติบโตอย่างรวดเร็ว ฉันโชคดีเรื่องการเงินที่สุด ฉันเปิดรับเงินจากทุกคน ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทาง เงินไหลเข้ามาจากทุกทิศทาง ฉันได้รับเงินง่ายดายทุกวัน มีโอกาสด้านการเงินเข้ามาทุกวัน ฉันตั้งจิตเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันหาเงิน ใช้เงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีศักยภาพเงินล้าน ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง ฉันร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ สำหรับฉัน การรับเงิน หาเงิน และสร้างเงินเป็นเรื่องง่ายมาก จักรวาลของฉันร่ำรวยเหลือเฟือที่สุด ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีรายได้ Passive Income ฉันได้รับเงินล้านมากมายทุกวัน ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันโชคดีเรื่องเงินเงินทองทอง มีโอกาสด้านการเงินสำหรับฉันทุกวัน มีโชคลาภด้านการเงินสำหรับฉันทุกวัน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีศักยภาพเงินล้าน ฉันดีพอและคู่ควรกับการมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันดีพอที่จะมีเงินล้านเข้าบัญชีทุกวัน ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันได้รับเงินทองง่ายดายทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน คนทั่วโลกนำเงินมาให้ฉันแล้ว เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับโชคลาภทุกวัน ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทาง ฉันเปิดรับเงินทุกสกุล ฉันเปิดรับเงินจากทุกทิศทาง ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันหาเงิน ใช้เงิน ออมเงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ความมั่งคั่งของฉันเติบโตอย่างรวดเร็ว ฉันโชคดีเรื่องการเงินที่สุด ฉันเปิดรับเงินจากทุกคน ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทาง เงินไหลเข้ามาจากทุกทิศทาง ฉันได้รับเงินง่ายดายทุกวัน มีโอกาสด้านการเงินเข้ามาทุกวัน ฉันตั้งจิตเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันหาเงิน ใช้เงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีศักยภาพเงินล้าน ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง ฉันร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ สำหรับฉัน การรับเงิน หาเงิน และสร้างเงินเป็นเรื่องง่ายมาก จักรวาลของฉันร่ำรวยเหลือเฟือที่สุด ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีรายได้ Passive Income ฉันได้รับเงินล้านมากมายทุกวัน ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันโชคดีเรื่องเงินเงินทองทอง มีโอกาสด้านการเงินสำหรับฉันทุกวัน มีโชคลาภด้านการเงินสำหรับฉันทุกวัน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีศักยภาพเงินล้าน ฉันดีพอและคู่ควรกับการมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันดีพอที่จะมีเงินล้านเข้าบัญชีทุกวัน ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันได้รับเงินทองง่ายดายทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน คนทั่วโลกนำเงินมาให้ฉันแล้ว เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับโชคลาภทุกวัน ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทาง ฉันเปิดรับเงินทุกสกุล ฉันเปิดรับเงินจากทุกทิศทาง ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันหาเงิน ใช้เงิน ออมเงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ความมั่งคั่งของฉันเติบโตอย่างรวดเร็ว ฉันโชคดีเรื่องการเงินที่สุด ฉันเปิดรับเงินจากทุกคน ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทาง เงินไหลเข้ามาจากทุกทิศทาง ฉันได้รับเงินง่ายดายทุกวัน มีโอกาสด้านการเงินเข้ามาทุกวัน ฉันตั้งจิตเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันหาเงิน ใช้เงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีศักยภาพเงินล้าน ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง ฉันร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ สำหรับฉัน การรับเงิน หาเงิน และสร้างเงินเป็นเรื่องง่ายมาก จักรวาลของฉันร่ำรวยเหลือเฟือที่สุด ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีรายได้ Passive Income ฉันได้รับเงินล้านมากมายทุกวัน ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันโชคดีเรื่องเงินเงินทองทอง มีโอกาสด้านการเงินสำหรับฉันทุกวัน มีโชคลาภด้านการเงินสำหรับฉันทุกวัน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีศักยภาพเงินล้าน ฉันดีพอและคู่ควรกับการมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันดีพอที่จะมีเงินล้านเข้าบัญชีทุกวัน ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันได้รับเงินทองง่ายดายทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน คนทั่วโลกนำเงินมาให้ฉันแล้ว เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับโชคลาภทุกวัน ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทาง ฉันเปิดรับเงินทุกสกุล ฉันเปิดรับเงินจากทุกทิศทาง ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันหาเงิน ใช้เงิน ออมเงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ความมั่งคั่งของฉันเติบโตอย่างรวดเร็ว ฉันโชคดีเรื่องการเงินที่สุด ฉันเปิดรับเงินจากทุกคน ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทาง เงินไหลเข้ามาจากทุกทิศทาง ฉันได้รับเงินง่ายดายทุกวัน มีโอกาสด้านการเงินเข้ามาทุกวัน ฉันตั้งจิตเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันหาเงิน ใช้เงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีศักยภาพเงินล้าน ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง ฉันร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ สำหรับฉัน การรับเงิน หาเงิน และสร้างเงินเป็นเรื่องง่ายมาก จักรวาลของฉันร่ำรวยเหลือเฟือที่สุด ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีรายได้ Passive Income ฉันได้รับเงินล้านมากมายทุกวัน ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันโชคดีเรื่องเงินเงินทองทอง มีโอกาสด้านการเงินสำหรับฉันทุกวัน มีโชคลาภด้านการเงินสำหรับฉันทุกวัน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีศักยภาพเงินล้าน ฉันดีพอและคู่ควรกับการมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันดีพอที่จะมีเงินล้านเข้าบัญชีทุกวัน ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันได้รับเงินทองง่ายดายทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน คนทั่วโลกนำเงินมาให้ฉันแล้ว เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันเป็นคนโชคดีด้านการเงิน ฉันได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันได้รับโชคลาภทุกวัน ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทาง ฉันเปิดรับเงินทุกสกุล ฉันเปิดรับเงินจากทุกทิศทาง ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันหาเงิน ใช้เงิน ออมเงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ความมั่งคั่งของฉันเติบโตอย่างรวดเร็ว ฉันโชคดีเรื่องการเงินที่สุด ฉันเปิดรับเงินจากทุกคน ฉันเปิดรับเงินจากทุกช่องทาง เงินไหลเข้ามาจากทุกทิศทาง ฉันได้รับเงินง่ายดายทุกวัน มีโอกาสด้านการเงินเข้ามาทุกวัน ฉันตั้งจิตเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันหาเงิน ใช้เงิน และลงทุนอย่างชาญฉลาด ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีศักยภาพเงินล้าน ฉันเปิดรับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันโชคดีได้รับเงินก้อนใหญ่ทุกวัน ฉันอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง ฉันร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันได้รับเงินง่ายๆ สบายๆ และบ่อยๆ สำหรับฉัน การรับเงิน หาเงิน และสร้างเงินเป็นเรื่องง่ายมาก จักรวาลของฉันร่ำรวยเหลือเฟือที่สุด ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันมีรายได้ Passive Income ฉันได้รับเงินล้านมากมายทุกวัน ฉันเป็นเศรษฐีเงินล้าน ฉันโชคดีเรื่องเงินเงินทองทอง มีโอกาสด้านการเงินสำหรับฉันทุกวัน มีโชคลาภด้านการเงินสำหรับฉันทุกวัน ฉันมีสมองเงินล้าน ฉันมีศักยภาพเงินล้าน ฉันดีพอและคู่ควรกับการมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันดีพอที่จะมีเงินล้านเข้าบัญชีทุกวัน ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันได้รับเงินทองง่ายดายทุกวัน มีเงินก้อนใหญ่โอนเข้าบัญชีฉันทุกวัน คนทั่วโลกนำเงินมาให้ฉันแล้ว เงินทองหลั่งไหลมาหาฉันแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ